สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Kyrie and Terra นะครับวันนี้จะมีกิจกรรมใหม่นะครับเป็นไฮไลท์เลยก็คือกิจกรรมล่าบอสครับ Dominus Hunt Ranking ครับ กิจกรรมล่าอันดับสูงสุดบน Leaderboard เพื่อตามหาฉายาแห่งเกียรติยศ รายละเอียดกิจกรรมนะครับให้ผู้เล่นจัดทีมขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับ Dominus ทั้ง 3 ตัวประกอบไปด้วย เจ้าตัวทัสกาซันเซ็ตเดียแล้วก็ล็อกฮอปเปอร์ ตามรูปที่อยู่ตรงนี้นะครับทัสกาก็จะเป็นทัสเกอร์จะเป็นตัวหมูป่าสีเขียว Sunset Deer ก็จะเป็นกวางเป็นไฟไฟแบบนี้ แล้วก็ Rockhopper นะครับเป็นตัวนี้ ในทีมหนึ่งนะครับจะมีผู้เล่นสูงสุด 3 คน โดยแต่ละคนต้องกำจัด Dominus ทุกตัวเพื่อนำคะแนนไปจัดอันดับ leaderboard ที่หน้าเว็บไซต์ คะแนนที่หน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นการรวมคะแนนสูงสุดของทุกคนในทีมเข้าไว้ด้วยกัน รางวัล 1-3 นะครับจะได้รับฉายาพิเศษ limited แล้วก็กล่องการันตี Celestia ระดับ Mythic เลยนะครับอันนี้น่าสนใจมาก ระดับ Mythic นี่ก็คือเป็นระดับสูงสุดนะครับไอตัวสีรุ้งนั่นแหละ วิธีเข้าร่วมนะครับ ผู้เล่นจะต้องจัดทีมผ่านหน้าเว็บไซต์ตรงนี้ ลิงก์นี้เลยนะครับ ทีมหนึ่งสามารถมีสมาชิกได้สูงสุด 3 คน แล้วก็จะมีวิธีคำนวณคะแนนบอกมาด้วยนะครับ คะแนนของผู้เล่นเนี่ยจะอ้างอิงจากคะแนนสูงสุดที่ผู้เล่นทำได้ต่อ1 Dominus ไม่ใช่ครั้งล่าสุดแต่ว่าเป็น high score นะครับ ระบบจะนำคะแนนสูงสุดของสมาชิกทุกคนในทีม ต่อแต่ละ Dominus มารวมกันเพื่อเป็นคะแนนรวมของทีม เมื่อมีคะแนนรวมใหม่ที่สูงกว่า จะอัปเดตใน Leaderboard หน้าเว็บไซต์ อัปเดตทุกๆ 1 ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถเข้าออกทีมได้อย่างอิสระตลอดช่วงเวลากิจกรรม แต่คะแนนจะนับเฉพาะทีมที่ผู้เล่นสังกัดอยู่ ณ เวลาสิ้นสุดกิจกรรมเท่านั้น หากผู้เล่นเปลี่ยนทีมคะแนนสูงสุดก็จะไปรวมกับทีมใหม่ ผู้เล่น 1 คนสามารถอยู่ได้แค่ 1 ทีมเท่านั้น ส่วนอันนี้เป็นของรางวัลกิจกรรมนะครับ ปาร์ตี้อันดับ1เนี่ยก็จะได้ ตัวฉายา แล้วก็กล่องการันตีของ Celestia Mythical แล้วก็ได้กาชาด้วยนะครับ 30 อัน ก็ของรางวัลก็จะตามนี้เลยอันดับ 2 นะครับ อันดับ 3 แต่ว่าอันดับ 4 ลงไปนะครับ จะไม่ได้ไอตัวกล่องการันตี Celestia แล้วนะครับ เนี่ยครับ4ถึง10เนี่ยฮะ ไม่มีกล่องการันตีแล้ว แต่ว่ายังมีตัวกาชาเหมือนเดิม แล้วก็แจกตั๋วกาชานะครับ ให้เปิดสุ่มนะครับถึง100อันเลย ถ้าสมมุติว่าไอ้เจ้าตัว Dominus พวกนี้นะครับ มันถูกฆ่าตามจำนวนที่กำหนดไว้นะครับ อันนี้ทั้งเซิร์ฟนะครับ เป็นแบบกิจกรรมทั้งเซิร์ฟเลย เห็นไหมครับเนี่ยผู้เล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์ร่วมมือกันกำจัด Dominus ทั้ง 3 ตัว ถ้ากำจัดครบ100ตัวเนี่ยได้แค่ 1 อัน 1,000 ตัวเนี่ย10 อัน 5,000 ตัว 50 อัน 10,000 ตัวนี่ 100 อันนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรม Melty Cookie Overdose ทำให้ช่วยลดราคาที่เอาไว้ใช้ในการ refine อุปกรณ์ลง 30% นะครับ ทีนี้เรามาอยู่ในเกมครับ วิธีการไปตีบอสก็คือกดตรงกระดานอีเวนต์ตรงนี้ มันก็จะมี นี่นะครับ Dominus Hunting Season แล้วก็กดไปได้เลยปึ๊บ นี่ครับมันก็จะมีตัวบอสมาให้เราเลือกตีเลย แต่ทีเนี้ยบอสมันก็คือเลเวลค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่เล่นไปได้ไม่ไกลเหมือนผม ก็ควรจะไปอัพเลเวลตัวละครก่อนนะครับ ค่อยมาตี ทีนี้สำหรับมือใหม่ที่ยังเล่นไม่เป็นยังไม่เข้าใจระบบ การทอยลูกเต๋าการใช้ skill card อะไรเงี้ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ ผมทำสรุปไปแล้ว แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือตัวระบบของตัวแปร มันจะช่วยเพิ่มความเก่งของตัวละคร เพิ่ม status ตัวละครทำให้ตีบอสได้ง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อมานะครับ เรื่องของตัวแปรนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวละครเนี่ยทุกตัวเนี่ยมันจะมีไอคอนเนี่ยแปลกๆ เห็นไหมครับ อันเป็นอันที่3เนี่ย เป็นรูปดวงอาทิตย์บ้าง รูปค้อนบ้าง รูปไหรูปอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ตัวแปรนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมีตัวแปรเป็น the emperor ซึ่งมันคืออะไร เรามาดูตรงนี้ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ คือตัวแปรเนี่ยมันจะมาบวก status เราตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ พลังโจมตี 3 พลังป้องกัน 3 อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง ตัวแปรเนี่ยแต่ละตัวแปรมันก็จะบวก status ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับเห็นไหม มันจะมี The Fool บวกพลังชีวิต พลังโจมตีเนี่ย พลังป้องกัน 3% บวกเวท 0.1 0.1 เนี่ยครับ เห็นไหม คือมันจะแตกต่างกันหมดเลย ทีเนี้ย คือเราก็ต้องดูนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยเป็นสายอะไรเน้นอะไร อย่างเช่น ตัวนี้เป็นสายโจมตีกายภาพ เราก็จะอยากได้ของตัว Strength ตัวนี้ ซึ่งมันจะมีค่าพลังโจมตีที่บวก 5% แล้วก็ค่าพลังชีวิตที่บวก 5% อันนี้ดีมากนะครับ พลังโจมตีบวก 5% เนี่ย พลังโจมตีกายภาพ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นStrength ได้นะครับ โดยการที่เราสามารถใช้เหรียญตัวเนี้ยรีเปลี่ยนได้นะครับ เราก็กดไปเลย ลองดู พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย ได้เป็นอันใหม่เป็น The Magician ซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับสายกายภาพ เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวอันใหม่หรือว่าเราจะเป็นอันเดิมเป็นอันเก่า โดยกรณีนี้ก็จะเลือกเป็นอันเก่านะครับ แบบนี้ มันก็จะไม่เปลี่ยนไปเลย เห็นไหมครับ ไม่ค่อยดีก็เป็นอันเดิมไปก่อน แต่ว่าเจ้าตัวการเปลี่ยนนี้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ย ทรัพยากรที่ใช้เนี่ยมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างตอนนี้อาจจะยังใช้1เหรียญอยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะใช้2เหรียญ เดี๋ยวผมลองกดไปให้ดูครับ อ่ะ แต่ดันได้ของดีได้เป็น Strength อ่ะเห็นไหมครับ เปลี่ยนตัวแปรไปแล้ว 5 ครั้งเนี่ยมันเริ่มขึ้นที่เป็น 2 เหรียญละ โดย สูงสุดนะครับ มันจะอยู่ที่ 15 ครั้ง คือหลังจาก 15 ครั้งเนี่ย มันอาจจะใช้เหรียญเยอะมากๆแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะใช้เหรียญตามนั้นไปตลอดเลย แต่ว่าผมไม่เคยรีไปจนถึง 15 ครั้งนะครับ ผมไม่ชัวร์ตัวเลข แต่ว่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเรากด rank up นะครับ ก็คือการเอาตัวซ้ำๆเนี่ยมากินกันเนี่ย ไอ้เจ้าตัวแปรของเจ้าตัวซ้ำของเราเนี่ย มันก็จะถูกกินมาตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะ อย่างอันเนี้ยผมยังเหลืออีก 2 ตัว ถ้าสมมุติเนี่ยผมมี 2 ตัวพอดีเลย เป็น The Sun แต่ว่าใช่ไหม The Sun ไหมผมไม่ชัวร์อ่ะ The Sun นี้ แต่ว่าถ้าผมไม่ชอบเนี่ย ผมก็เอามากดแปรเปลี่ยนก่อน เป็นอันที่เราถูกใจก่อน ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนไป เอาอันเดิมก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ดวงไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ผมได้อันที่ถูกใจแล้ว ผมมากดเปลี่ยนก่อน ปุ๊บ ทีนี้ผมอ่ะจะเอาตัวหลักของผม คือตัวนี้ มากด rank up ใช่ไหมครับ นี่ โดยการใช้เอาเจ้าตัวที่ผมเพิ่งสุ่มตัวแปรมาได้เนี่ย กินเข้าไปเห็นไหมครับ มันก็จะแทรกมาเป็นอันต่อไปเลยเป็น The Chariot เนี่ยเราก็กด rank up ไป เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ตัว stat ของ The Chariot อะมาอยู่ตรงตัวนี้แล้วประมาณนี้ครับ หรือว่าเพื่อนๆจะสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มันก็จะง่ายกว่า แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ยิ่งเรา ใช้ตัวเดิมเนี่ย แล้วกดเปลี่ยนซ้ำๆไปเรื่อยๆ ของใช้มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็แนะนำว่าให้ก่อนที่จะเอามากินก็เอาไปเปลี่ยนให้มันถูกใจก่อน แล้วก็ถ้าเราจะเตรียมตัวไปตีบอสสำหรับคนไม่รู้มือใหม่นะครับ การที่เราจะพัฒนาตัวละครอัพเลเวลตัวละครเนี่ย บางคนขาดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถมาหาได้ที่ตรง Explore ตรงนี้ เรากดเข้าไปเราไปที่แดนเก็บเกี่ยวนะครับ มันก็จะมีเลยนะด้านซ้ายมันจะมีว่าเพื่อนๆขาดอะไรเพื่อนๆก็ไปฟาร์มตรงนั้น ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากได้เลเวล สมุดอัพเลเวลตัวละครเพื่อนๆก็มาฟาร์มที่โหมดของสมุด EXP เพื่อนๆขาดเงินเพื่อนๆมาฟาร์มที่ trim ส่วนอาวุธนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถมาฟาร์มนะครับ ตรง ส่วนของอาวุธได้เลย มันก็จะมีเป็นธาตุของอาวุธนะ เพื่อนๆก็เลือกให้ตรงธาตุนะครับเลือกให้ตรงธาตุอย่างเดียวไม่พอ เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้ตรงสายด้วย เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนอยู่ว่าเป็น physical attack นะ หรือว่าเป็น magic damage เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้เข้ากับตัวละครที่เพื่อนๆใส่ ตรงอุปกรณ์สวมใส่เป็นชุดเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีเป็นเซตของกายภาพ แล้วก็เซตของ พลังเวทนะครับ แล้วก็มีเป็นธาตุต่างๆ เพื่อนๆก็ต้องเลือกให้ตรงนะครับแล้วก็เครื่องประดับนะครับ ก็เหมือนกันเลยมีเป็นธาตุต่างๆนะครับ แล้วก็มีตรงส่วนของทรัพยากรตรงนี้ก็จะเป็นพวกส่วนของ เวลาเราใช้พัฒนาตัวละคร breakout ตัวละครเนี่ยก็จะมาฟาร์มหาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็ดูเลยว่าเพื่อนๆขาดอะไรชิ้นส่วนคลาสอัญมณีธาตุอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าขาดชิ้นไหนเนี่ย สมมุติเนี่ยผมจะมา breakout เพดานเลเวลเนี่ยแล้วมันขาดเป็นแบบนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ2อัน ก็เพื่อนๆก็มากดคลิกอย่างนี้ได้เลย มันก็จะเขียนนะครับว่าอันเนี้ยหาได้จากไหน อย่างอันเนี้ยนะครับหาได้จากลานประลอง Knight นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่ได้ลงเลยไอเลเวลแรกเนี่ยลานประลอง Knight เลเวล1เนี่ยก็ต้องลงให้ผ่านก่อน แล้วมันก็จะปลดล็อกนะครับเป็นลานประลองเลเวลไอลานประลอง Knight เลเวล2ซึ่งไอลานประลอง Knight อยู่ตรงไหนมันก็คืออยู่ตรงไอชิ้นส่วนคลาสเนี่ยแหละครับ กดเข้าไปแล้วก็เห็นไหมครับเนี่ย Knight เห็นไหมเราก็ต้องผ่านลานประลอง Knight 1ก่อนถึงจะไปไอตัวเลเวล2ได้ ก็จะเท่านี้เลยนะครับ หวังว่าผู้เล่นใหม่จะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ